นี่คือมิติใหม่ของการจัดงานส่งเสริมอุตสาหกรรม ไมซ์ Thailand MICE Virtual Expo งาน ไมซ์ นานาชาติที่นำเอานวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาจัดงานในรูปแบบเสมือนจริงเต็มรูปแบบครั้งแรกของประเทศไทย โดยจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ผ่านการเข้าชมทางเว็บไซต์ Thailand MICE Virtual Expo dot com ซึ่งไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกก็สามารถเข้าร่วมและได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่นี้ไปพร้อมกัน โดยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน หรือ ทีเส็บ หน่วยงานรัฐที่มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมการจัดงานประชุมองค์กร การเดินทางเพื่อเป็นรางวัล การจัดประชุมสมาคม การจัดงานแสดงสินค้า และการจัดงานมหกรรมนานาชาติ หรือที่เรียกว่าอุตสาหกรรมไมซ์ได้เล็งเห็นความสำคัญของผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลให้อุตสาหกรรมไมซ์และการเดินทางทั่วโลกหยุดชะงัก ทีเส็บจึงได้จัดงาน Thailand MICE Virtual Expo เพื่อสร้างความพร้อมและรักษาความสามารถทางการแข่งขันของไทยในตลาดไมซ์โลก พร้อมสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมไมซ์ไทย ผ่านเทคโนโลยีการจัดงานในรูปแบบใหม่เสมือนจริง ที่สามารถเชื่อมต่อคู่ค้าจากนานาประเทศ ให้สามารถเจรจาธุรกิจในอนาคตได้ โดยไม่ต้องเดินทาง นอกจากนี้ยังเป็นการเร่งสร้างความเชื่อมั่น ส่งเสริมภาพลักษณ์อุตสาหกรรมไมซ์ไทย สู่สายตานานาชาติ
ครับที่มาและวัตถุประสงค์ในการจัดงาน Thailand MICE Virtual Expo ในครั้งนี้นะครับ ช่วยผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็พัฒนาทางด้านความรู้ให้กับผู้ประกอบการประเทศไทย ในส่วนของ ไมซ์ หลักๆ ตอนนี้ก็คือว่าเนื่องจากเขามาประเทศไทยไม่ได้ เขาไม่สามารถมาสัมผัสได้นะครับ เราขาดรายได้ตรงนี้เป็นอย่างเยอะมาก เราจึงจัดงาน Thailand MICE Virtual Expo ขึ้น เป็นที่ที่ทำเป็นแพลตฟอร์มอย่างเสมือนจริง คนที่ลงทะเบียนจากต่างประเทศเนี่ยมี ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะครับ เรา expect ว่าจะมี สามพัน คนนะครับ รวมทั้งผู้ซื้อผู้ขายคนไทยและชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ เข้ามาร่วมกัน
งาน Thailand MICE Virtual Expo ในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด The River of New Era โดยได้รับแรงบันดาลใจจากแม่น้ำเจ้าพระยา เส้นเลือดใหญ่ของการเดินทางของประเทศไทย สู่โลกภายนอกมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมี สาม กิจกรรมหลักที่ครบถ้วนทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการเจรจาธุรกิจที่จะจัดขึ้นผ่านบูธเสมือนจริง ของผู้ประกอบการไมซ์และสตาร์ทอัพไทยกว่า สามสิบ บูธที่มาพร้อมสิทธิพิเศษต่างๆ เฉพาะผู้เข้าร่วมงานนี้เท่านั้น กิจกรรมนี้จะแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของผู้ประกอบการไมซ์ไทย ในฐานะที่ไทยเป็นผู้นำด้านการบริการ และสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการได้ขยายตลาดใหม่ๆในต่างประเทศ เพื่อเป็นบันไดสู่การต่อยอดธุรกิจและขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะยาวต่อไป กิจกรรมสัมมนาออนไลน์ ในรูปแบบแชร์ประสบการณ์จากผู้นำทั้งภาครัฐและเอกชน ในแวดวงธุรกิจต่างๆ รวมถึงอุตสาหกรรมไมซ์ไทย โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรที่มีชื่อเสียง ในแวดวงธุรกิจมากมาย ที่จะมาอัปเดตอุตสาหกรรมและธุรกิจที่น่าสนใจ ในยุควิถีใหม่ แปด ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านเทรนด์การจัดงาน ด้านไมซ์ดิจิทัลและเทคโนโลยี สุขภาพ โลจิสติก ความยั่งยืน เกษตรกรรม และการบริการ รวมถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปออนไลน์ที่นำเสนอจุดเด่นทางวัฒนธรรมไทยที่มีชื่อเสียง เช่น การทำอาหารไทยเมนูยอดนิยม การสอนศิลปะการชกมวยไทยจากแชมป์ระดับโลก การให้ความรู้เรื่อง festival หุ่นไทย และกิจกรรมเพ้นหน้ากากอนามัย ตลอดจนการสอนนวดเพื่อบรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรม ฉบับนวดแผนไทยโบราณจากวัดโพ พร้อมพาชมประวัติความเป็นมาอันยาวนานของตำรับการนวดวัดโพด้วย โดยทั้ง สาม กิจกรรมจะจัดขึ้นทั้ง สอง วัน วันละ สี่ รอบ ซึ่งผู้เข้าร่วมงานสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ไปพร้อมกันได้
เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่างานนี้จะเป็นต้นแบบของงาน Virtual Platform ครั้งแรกที่รวมทุกอย่างนะครับเข้ามาเสมือนจริง คือคุณเข้ามาในเว็บไซต์นะครับ คุณสามารถที่จะเหมือนเป็นคนที่เข้าไปในงานเทรดโชว์จริง วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ที่เว็บไซต์ Thailand MICE Virtual Expo dot com นะครับ แล้วเจอกันครับ
การจัดงานในครั้งนี้จะเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้สัมผัสกับประสบการณ์จริงที่สามารถสื่อสารระหว่างกันได้ พร้อมกับตอกย้ำภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในฐานะศูนย์กลางการจัดงานไมซ์ของภูมิภาคเอเชีย ซึ่งยังคงเป็นที่จดจำว่าประเทศไทยนั้นมีความพร้อมการจัดงานไมซ์อย่างมืออาชีพ และยังเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ในการเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของนักเดินทางไมซ์จากทั่วทุกมุมโลกสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมงาน Thailand MICE Virtual Expo สามารถลงทะเบียนและเข้าร่วมงานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ไมซ์เวอร์ชวลเอ็กซ์โป ดอท คอม ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ มาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ที่เสมือนจริง เพื่อสานต่อธุรกิจให้สามารถเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคงในอนาคต